สวัสดีครับ วันนี้กานต์เดินทาง by Red Ranger เรา ได้ทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ จาก Red Ranger เป็นกานต์เดินทาง by Red Ranger เพื่อให้ค้นหาช่องได้ง่ายขึ้นนะครับ วันนี้เราก็จะพาไปพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ ภูเวียงนะครับ พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงนะครับ ก็จะอยู่ก่อนทางเข้าอุทยาน ภูเวียงนะครับ โซนด้านหลุมขุดนะครับ ขับเข้ามามีที่จอดรถเยอะนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีที่จอด สำหรับตัวนี้น่าจะเป็นรูปปั้นของสยามโมซอรัสสุธีทอนนินะครับ พอดีป้ายของเขาหายไป
นี่แหละ
สยามโมไทรันนัส อีสานแอนซิส
สีเหลือง
สวัสดีแบบนานาชาติ พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียง ปิดทุกวันจันทร์ เปิด 9:30 ถึง 4:30 4 โมงเย็น ไปซื้อตั๋วตรงนู้น ครับ
โอ้ยพี่ไดโนเสาร์ได้ด้วย
ผู้ใหญ่ 20 เด็ก
นี่นี่ตัวสวย
10 บาท
สแกนได้ไหมมีตังค์ว่ะ
สแกนเราเฉพาะเงินสดมีตังค์อยู่
มีอ่ะ
มี 40 บาท จำหน่ายตั๋ว 2 คนครับ
ผู้ใหญ่2คนนะคะ
ครับผม
40 บาทค่ะ
ประตูจูราสสิกพาร์ค อ๋อ อันนี้นิทรรศการ
ทำงานไหมอ่ะ ทำงานต้องสแกน QR code
นี่น่าจะสแกนนี่ต้องกด ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ได้ไหมมีอะไร
<laughs>
อันนี้เหรอ
ระบบสุริยะ
อ๋อมันก็เป็นข้อมูลนี้ กดคุณจะเล่นเหรอ
อุ้ย แผ่นดินสกปรก กระดูกไดโนเสาร์ชิ้นแรกของประเทศไทย ขากรรไกรกรามล่างและฟันของชาละวันไทแลนดิคัส หอยกาบคู่
ชื่ออ่านยากอ่ะไทซอรัส
กระดูกขาหลังซ้ายท่อนบอล
จงรักมณีอี
อีสานโนซอรัสอัธวิพัชชิ
อ่ะดูตัวข้างหลังไว้ อาชิ
อันนี้ สัตว์เลื้อยคลานในทะเลไทซอรัสจงรักมณีอิ <laughs> มณีอิ
วันนี้อีก วันนี้
อันนี้อะไรกามจระเข้ โกนิโอโฟลิสภูเวียงแอนซิส เจอที่ขอนแก่นและกาฬสินธุ์ อันนี้ แผ่นกระดองเต่า ลุจะอิ โปรกาโนเซลิสลุจะอิ ชัยภูมิขอนแก่น สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ อะไรวะ แบคจิโอโซลอยชัยภูมิ กรามไฟโตซอชัยภูมิ กระดูกขาหลังซ้ายท่อนบนของไดโนเสาร์
ที่
ฮิปซิโลโฟดอนทิส จังหวัดมุกดาหาร ตอนนี้ กระดูกสันหลังของไดโนเสาร์สเตโกซอริด กาฬสินธุ์ ไทอิกทิสพุทธบุตรแอนซิส
พุทธบุตรด้วย
กาฬสินธุ์พุทธบุตรด้วย
อันนี้เป็นนับถือพุทธนะ อันนี้เป็น ไดโนเสาร์ที่นับที่มีศาสนาที่เป็น ไอ้นี่แหละยุคไอ้นี่แหละเป็นยุคเรียกอะไรนะที่มี
รอยตีนไดโนเสาร์ในหินทราย นครพนมเนี่ยนครพนม ชิ้นส่วนหัวกะโหลกและฐานรองฟันของปลาปอด เฟอร์กาโน เซราโตดัสมาตินี อะไร ภูเวียงโกซอรัสสิรินธรเน่ ขอนแก่นกาฬสินธุ์ ส่วนฟันส่วนฟัน กระดูกขาหน้าแข้ง กินนารีมินัสขอนแก่นแอนซิส กินนารีด้วยเนี่ยนี่กินนารีนี่กินนารี
นี่ไงตัวนี้ไงเนี่ย
อะไร ไหน ไหนเนี่ยกินนารี แต่นั่นคือกินนารีมินัสอ๋อ กะโหลกและกรามจระเข้สยามโมซูคัส ภูพอกแอนซิสจังหวัดสกล ฟันเทอรอซอ สกลนคร ซากโครงกระดูกเกือบทั้งตัวของไดโนเสาร์กินพืชภูเวียง ซากที่สมบูรณ์ที่สุด สมบูรณ์ที่สุด นี่ซากนี้ นอนอย่างนี้ หัวอยู่ฝั่งโน้นหางอยู่ฝั่งนี้ ซากดึกดำบรรพ์ที่ขึ้นทะเบียนชิ้นแรกของประเทศไทยเทเลบาตูลินา เป็นไง นี่ก็เป็นชิ้นส่วนกระดูก ชิ้นใหญ่ๆ กระดูกสะบัก
เจ็บคุณล่า
โครงกระดูกไดโนเสาร์กินพืชภูเวียง เจอเท่านี้ ไว้วัดความสูงกับขาไดโนเสาร์
เหรอ
เป็นทางออก สวนไดโนเสาร์ ตัวเล็กตัวน้ คอนก๊อกนะครับ เนี่ย สยามไทย สยามโมไทรันนัส ไข่ไดโนเสาร์ ไข่ไดโนเสาร์ จะได้ขยับไปด้วย กินนารีไมนัส สยามโมซอรัส สุตีธรณี สยามโมซอรัสสุตีธรณิ กินนารีมินัสขอนแก่นเงาทิพย์ ภูเวียงโคซอรัส สิริธรเน่ สำหรับที่นี่นะครับ นอกจากจะมีเรื่องราวของฟอสซิลกระดูกไดโนเสาร์นะครับ ก็ยังมี ข้อมูลเกี่ยวกับธรณีวิทยาต่างๆให้ศึกษาด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งพิพิธภัณฑ์ไทยที่น่าสนใจนะครับ สักครั้งในชีวิตน่าจะมาดูกันให้ได้นะ มาดูเรื่องราวที่เก่ากว่าประวัติศาสตร์ มาดูเรื่องดึกดำบรรพ์ในประเทศไทยกันนะครับ สำหรับคลิปของอุทยานแห่งชาติภูเวียงก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ สัปดาห์หน้าคลิปต่อไปจะพาไปไหน รอติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ